ณัฏฐ์ เทพหัสดิน รีวิวน้องสายฟ้าพายุ ตัวจริงเป็นแบบนี้นี่เอง ซุปตาตัวน้อยอย่างน้องสายฟ้าพายุ ลูกชายของซุปตาแนวหน้าเมืองไทยอย่างชมพู่อารยา และหนุ่มธุรกิจไฮโซอย่างน็อตวิสรุต ซึ่งเรามักเห็นพัฒนาการและความน่ารักสดใสของน้องๆผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ที่บังเอิญเจอน้องแฝดที่หมู่บ้าน ก็อดชมออกสื่อไม่ได้เลยทีเดียว โดยเล่าไว้ว่าพาลูกหมูขี่สกูตเตอร์ แล้วไปเจอรุ่นใหญ่ประจำหมู่บ้าน พี่สายฟ้ากับพี่พายุ เป็น เอฟ ซี ตั้งแต่อยู่ในท้องมีแล้ว ดีเลยขอถ่ายรูปกับพี่ๆเขาหน่อย พี่สายสุภาพนุ่มนวล ส่วนพี่ยุอัธยาศัยดีมาก ยอมใจในความโพสต์ของพี่ยุเลยครับ อ้วงประทะอ้วง น่ารัก ดีต่อใจดีมาก ดีก็เป็น เอฟ ซี ด้วยนะ นั่นเองล่ะค่ะ